แกครับ แกสวัสดีแม่แมวหน่อย แกสวัสดีก่อนครับ สวัสดีก่อน เออ สวัสดีแล้วเห็นไหม แกอยากได้อะไรบอก แกอยากได้อะไรครับ อาหารแมวโรคไต น้ำเกลือจะ แกต้องให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังทุกวัน แกขอลูกขอขอ ขอก่อน ขอก่อน ขอหน่อยครับ แกเป็นแมวที่เก็บมา เออ ดีมาก เก็บมาจากไหน บอกหน่อย บอกหน่อยว่าแม่จอยเก็บมาจากไหน ฮะ เออ เก็บมาจากเดอะสตรีท อืม แล้วแกก็ทนทานมากค่ะ อายุเยอะแล้วเป็นไตเรื้อรัง ที่เหลืองๆนี่คือขมิ้นผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น <laughs> ทำได้ดีมากลูก ดู เสียศูนย์ เอาสวัสดีอีกครั้งจะปิดกล้องละ เอาแล้วสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ แกไม่ต้องไปสนใจเสียงภายนอก แกสวัสดีครับก่อน เอาเอาแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ แกมองกล้องแล้วบอกว่า สวัสดีครับ แกครับ เอาทำไมไม่พูดแล้วอ่ะ เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้ว ทีนึง สักที อีกสักที อีกสักทีก็พอละ อีกสักที โอ้ โอเค แกทำโอเคก่อน โอเค โอเค แล้วนี่คืออะไรครับ เสื้อครอบคอแก เพื่อป้องกันไม่ให้แก่เกาคอ ใช่ไหมครับ แกเป็นเอดแมวค่ะ เป็นแผลก็จะหายยาก และเป็นไตเรื้อรังด้วย เป็นแมวผู้เฒ่าที่เก็บมาจากหลังห้าง ใช่ไหมครับ เอาหวัดดีอีกรอบหนึ่งลูก หวัดดีก่อน ดีครับ ดีครับ ส่งเสียง ส่งเสียง ส่งเสียงหวัดดีก่อน หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับก่อนสิ หวัดดีครับ โอ้ โอเค ปิดกล้อง